อ่ะแซงไปเลยน้องแซงไปเลย แซงไปเลยแซงไปเลย
มาแล้ว
แซงไปเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงก็มีคอนเทนต์ใหม่ที่จะทำของตัวเองนะคะ คอนเทนต์ใหม่ของหญิงนะคะ นั่นก็คือ หญิงจะปั่น จนกว่าจะผอมนะคะ ชื่อตอนว่า ปั่นจนกว่าจะผอมนะคะ เหตุผลที่ต้องทำเพราะว่าตอนเนี้ยน้ำหนักเพิ่มจาก 53 ตอนนี้เพิ่มเป็น 63 แล้วนะคะ แล้วก็ เพิ่มจนมีคนแบบ ทักแล้วก็มีหลายอย่างในตัวที่แบบเพิ่มใหญ่ขึ้น ทั้งขา ตัวแขน หน้าท้องนะคะ เพิ่มขึ้นเยอะมากเลย ต่อจากนี้หญิงก็จะ ปั่นจนกว่าจะผอม แล้วก็จะจำกัดอาหารด้วยนะคะ แล้วก็จะปั่นออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็จะมีโค้ชคนนี้ คนนู้นที่เดินอยู่นะคะ เขาจะคอยดูเกี่ยวกับการปั่นของหญิงนะคะ พี่ขอท่าเต้นเมื่อกี้อีกรอบนึง เดี๋ยวเรามาดูลีลาโค้ชของเรานะคะ อันนี้โค้ชที่จะ สอนเกี่ยวกับการปั่น คิดว่า <laughs> จะแนะนำในเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่รู้ <laughs>
ถอยไปทำไมให้ดูรั้ว
ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ครั้งนี้ต้องจริงจังแล้วค่ะ ครั้งอื่นไม่ผอม ครั้งนี้ต้องผอมแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะมาแชร์การปั่นทุกๆสัปดาห์ว่าทำอะไรไปบ้าง แล้วก็การกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะ สู้ๆ